ใครได้ฮะใครได้
มาขึ้นมาบนเวทีเลย
ใครได้ใครได้เชิญขึ้นมาใครได้ดอกไม้
มาขึ้นมานี่เลย
ยายได้ยายขึ้นมา มีใครบ้างฮะ
มียายด้วย
มียายด้วย มา
เอาเราไปตรงนู้นเลยดีกว่าไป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 
อ๋อไปนู่นนะ
โอเคมา ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามท่านที่ได้รับช่อดอกไม้ไปด้วยนะครับ
และทั้งสามท่านทราบหรือไม่คืนนี้คุณทั้งสามคนจะต้องเป็นเมียของตูนทั้งคืน คุณจะดีใจอะไรยาย มีความเกี่ยวข้องอะไรกับพี่ตูนครับ
เป็นเมียพี่ตูนก่อนพี่ก้อยค่ะ
เฮ้ย
เอาละครับ ความจริงได้ถูกฉีกกระชากออกมาแล้ว นะครับคนต่อไปฮะ
แล้วคุณ คุณ ไอ้คุณไม่ต้องแก้คุณเป็นอะไรกับพี่ตูน
ดิฉันมาซื้อเครื่องครัวที่วีระจุข้างๆค่ะ ได้เห็นว่าคนเยอะดีก็เลย เดินเข้ามาแล้วก็ก็ค่อยปล่อยดิฉันเข้ามาค่ะ คือดิฉันไม่ได้รับบัตรเชิญตั้งแต่ต้น
ไม่ได้สแกน คิว อาร์ โค้ดไม่ได้อะไร
ตอนนั้นดิฉันก็ปล่อยๆเข้ามาเพราะว่าดิฉันเข้าใจว่าดิฉันคือโต้งทูบีค่ะ
เอ้า
ในจริงนี้จะมาซื้อตะหลิวที่วีระจุค่ะ
จริงๆนั่งอยู่มีแล้วสุเห็นคนเยอะก็เลยเดินหลงเข้ามาชีวิตเอาอย่างนี้คนที่ได้ป๋า
ครับ
คนที่ได้ดอกไม้จะได้อะไรฮะ
คนที่ได้ดอกไม้นะครับไม่ใช่ว่าจะได้เพียงแค่ดอกไม้อย่างเดียวนะฮะ
อ่า
ยังจะได้ เน่เป็นเสื้อตัวเดียวกับที่พี่ตูนพี่ก้อยใส่อยู่ตอนนี้เลย
เออ
โอเค ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านด้วย
อ่า มอบให้หน่อย มอบให้หน่อยมอบให้หน่อย
ครับ
พี่ยายพี่ยายพี่ยายครับรับด้วยฮะ
รับของด้วยของ
รับของด้วยมัวแต่จะป้อผู้ชายอยู่แล้วน่ะ อ่าใส่ไป สุดยอด